กับมือนี้มาจัดตามคำขอนะครับเด้อพี่น้องเด้อหมายนี่เป็นหมายที่ปีไก่เฮาได้หนึ่งร้อยห้าสิบโลครับอันนี้คือปลาใหญ่กับปลาน้อยอู้นั่นตัวใหญ่ขึ้นครับปลาใหญ่กับปลาน้อยรวมกันได้ร้อยห้าสิบโลครับนี่คือหมายนี่ครับ ตอนนี้เฮาเฮ็ดมาได้ครึ่งทางแล้วนี่ด่างกัดอยู่นี่ด่างพื้นเขากัดอยู่บางหันครับส่วนนี้เขาหลอกหลอกไปหลอกไปอันด้านข้างนี่นะครับดึงไปทางหลังเบิดแล้วเห็นว่ากล้องกันทั้งพุ่นครับแล้วก็จอดเข้ามาจะถึงพี่ ครับเดี๋ยวมาเล่าลุ้นเบิ่งครับมื้อนี้ ปีนี้ฤดูกาลนี้สิเป็นจังไดครับ แต่ถ้าให้สู้กับปีไก่ร้อยห้าสิบโลอ่อนว่าคงสิบ่ไหว อ่าตาตีน้ำแนมเบิ่งมื้อนี้มาน้อยสำนักคน <laughs> มาหาคนหนึงครับ <laughs> คนมาน้อยครับมื้อนี้ อ่าแต่งานใหญ่คนมาน้อยเอ้าเดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งครับ กลับมาเบิ่งเพิ่นเลือกตำแหน่งใส่แหครับไอ้ใส่อยู่มุมนี้นะครับเด้อ ว่าตำแหน่งนี้มันยืนลงไปได้ใกล้เติบอยู่ สิใส่แหอยู่นี่ครับ อืม มาเบิ่งว่าแหพื้นนี้สิกางได้ใหญ่ส่ำใด ไป
เอาเบิดใหญ่สำนีแล้วครับผม
<laughs> กางจนตาตีเลยเด้นี่
ตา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 
เออมาถึงตาตีเลย มันยืนไปได้ใกล้เติบเลยครับผมจะถึงเกือบถึงมุมหัวเลยแหพื้นนี่
ตัดถึงเลยเนาะ
เดี๋ยวอ่อนอัปเดตให้เบิ่งครับล่าสุดนะครับเด้อตอนนี้เฮาเห็นบ่นี่เป็นน้องพยายามแนมเบิ่งในเห็นด่างบ่ครับ นี่มันแค่ตัวนี้เองครับอันพุ่นบ่แม่นแล้วบ่มีแล้วเฮาตอนมาไว้แค่แค่ซ้ำนี้ครับเท่าที่เห็นนี่ครับเขียวๆนี่ อ้าวสรุปแล้วก็ป้าก็คืออยู่ในนี่แหละสีมีหลายมีหน่อยก็ บ่ฮู้อันนี้บ่ฮู้ เออ มาวันนี้เฮาสิเลือนสุดท้ายนะครับเด้อลือปึ๊บแล้วก็ดันป้าใส่แหครับก็เป็นที่สิ้นสุดที่เฮาสิได้ลุ้นป้ามื้อนี้ครับ ป้าหยัง เพิ่นว่าป้าไปส้นเพิ่น โอ้เป็นป้าอีหยัง ตอนนี้ถึงหน้าแหแล้วครับเด้อเดี๋ยวก็แค่ดันใส่เท่านั้น ลูกมันยังอยู่ผีอยู่ครับแต่แห่งขาวมันไปถึงพ่อใหญ่แล้วล่ะ ปกติถ้าป้ามันหลายมันอยู่ผีเลยเด้ อันนี้บ่เห็นเลย อ้าว ถึงแล้ว
ตูดดังซื่อๆตัว
ตัวด่างซื้อเลยเด้
คือบ่เห็นสูน
มองเอียงเลย
การมาแล้วผม การมาแล้วผม
ตัวด่างซื้อเลยครับบ่เห็นนี่ป้าสดเลยเลย
ตัวนั้นอยู่
ถ้าเบิ่งมันเงียบๆบางสิสิเป็นป้าเอียง แต่เงียบแห้งนะครับเด้อ โอเคครับถึง นี่ล่ะ ถึงหน้าแฮละ ปลดออกแล้วบ่ทับพุด เดี๋ยวขอไป
เอาไปเถอะ อืม
ถือถืออดมันปัญหา เดี๋ยวมันอยากมีย่ำอยู่
ลงเลย ปิดแฮแล้วครับตอนนี้ครับ เฮาสู่กันมาตั้งแต่พุ่นนะครับเด้ออ่อนทายมาตั้งแต่เช้าล่ะแต่กล้องอ่อนที่ถ่ายนั่นแบต อันการ์ดมันมันพังครับอ่อนเริ่มมาเริ่มถ่ายใหม่มาลัดมาลัดว่าช่วงนี้ล่ะ ก็ได้เห็นวิธีการทำมันเนาะครับเนาะ นี่ครับแต่เออแต่หน้าที่สำคัญเฮาก็คือการเบิ่งปลาในแหนี่ครับ
เหยียบสู้แล้วครับ
เราจะได้หลายหน่อยส่ำใด ที่อ่อนอยากรุ่นอีกอันหนึ่งก็คือปลาใหญ่ครับ
มันสิพอกันบ่
เอาสิได้พ้อบ่จักโตครับว่าปลาใหญ่ๆนี่ สิได้พ้อบ่จักโตเท่านั้นครับ ตอนที่เฮาสิปิดแหเห็นปลาตองบ่อนหลายๆครับแต่ตอนนี้ยังปลาตองก็ยังในแหก็ยังบ่บ่อนเนาะ
บ่บ่อนมันซูนแค่นี้ตัว
มันสิบ่สู้พอมันบ่สู้พวกมัน
เออมันบ่สู้หนวดคนซ้ำ
หน่อยจังได๋มันสู้
มันไปใส่เบิดครับ
ปัดปัดปัด
บ่แม่นแหขาดบ่
เลย
โอ้ย
เป็นลังๆแล้วนะ
งั้นพอแล้วตัว
เอาเถอะก็พอ
ก็ได้จงไว้ส่ำนี้ครับเด้อสิใส่วิธีการตุ่ม
เดี๋ยวปลาไทยอยู่ตัวหนึ่ง
ใส่วิธีการตุ่มขึ้นครับ
เห็นแล้วล่ะตัวหนึ่ง
เพิ่นว่ามีแต่ปลาตองครับเปิดลงไป
แม่
โอ้โหมันไฟไม่บกเลยเนาะ สิ้นกู
เรากาแฟมันดื้อปั้นป้า
เหยียบปลากระแยง
ป้าขยี้
<laughs> เป็นไงบ้านถึงอยู่บ่ ผมว่าน่าจะถึงแล้วครับตอนนี้เพราะว่า แหจากฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้แล้วแสดงว่าใกล้ถึงแล้ว ผมว่าน่าสิกอดได้ได้ละ เงียบเลย
ขึ้นจึก จึก
หึ
จึก
อีหยังนี่
ระวังกาแฟมันดื้อป้าขยี้
กอดดอกไฟ
อ่ะ
ยาก
กดแล้วกดแล้ว
ยันบ่
เอาไปฝุ่นเลยคนละแย่ง
โอเคครับตอนนี้กอดแล้วเด้อครับเด้อเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเอาสิซ้ำใดครับ อุ้ยมันสิมันคือหัวสอดมันบ่นี่ เดี๋ยวหามุมขึ้นครับ
โอ้โอ้ปลาขยี้เว้ยโอ้ดันเว้ย
กลางกลางกระทั่ง
ปากกระแยงกันหลาย
ตายเอา
นี่ละปักขึ้นก่อนเลย
บ่
ยังยังตากอยู่
<laughs> เงียงเงาแท้ปากกระแยงเบิ่น
โอ้ยโอ้ย
แทงจะได้บ่
โอ้ย
นี่แทงเด้
นี่เอาขึ้นหลังกระสัง
สองไข่ไม่พี่น้อง
เอาสักเลยสักเลย
อืมนี่นี่นี่ บอลบอลบอลตีเป็นเป็น
ไอ้ถึงยัง
อื้อดอกหลายโซ่เติมอยู่
ใกล้ๆโจ้งขึ้นบ่ไหว
ปีไก่จมขึ้นบ่ไหวปีนี้
ตัวนี้ยังตัวหนึ่งอยู่นี่
ปิวเวินเลยเด้
ถึงบ่ไหวก็โจ้งขึ้น
เนี่ยนี่ ถึงได้ จมกันขึ้นแล้วบ่มีแห้งย่างขึ้น อ่ะ
ใกล้โจ้งขึ้นบ่ไหว
อย่าดึงแห้งดิอย่าดึงแห้งดิ ย่านย่านย่าน
ตอนนี้ได้ป้าหน่อยมา
นี่ละอันอันนี้อยู่นี่ตัวอย่าปักตัวนี้เขาจับเลยนี่
<laughs> อย่างน้อยตัวนี้จวดแล้วครับนี่พี่ไทยสองตัวครับ
ปักตัวนี้
ในแหนั่น
เจ้าเจ้าเบี้ยนลงมาสักที
อีกตัวหนึ่งก็มี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพลิกพลิกพลิก
เอาไว้ผิดที่ล่ะ
เมื่อก่อนจะพลิกออกได้ไหนค่อยว่าพลิกขุดไม่ฝุ่น
นี่เจ้าทิมดากไว้พุ่น
เอา เอาปลากระเงี้ยงตัวนี้ออกก่อนนี่เอออันตรายให้เขานี่
เอาก็ไปกินนั่น
ตัวนี้ละปักที่ของหูอยู่
<laughs>
นั่นเหียงมันยังเดือนอยู่
เออยังเหงาอยู่อ่ะ
มันยังขาดนั่นแม่นแท้
ตอนนี้อยากลุ้นแล้วครับว่าเป็นปลาอีหยังอยู่ในแหเฮา จะได้เห็นปลาหยัง
เรื่องสี
ก็ตอนนี้ป้าเริ่มเห็นแล้วครับเริ่มขึ้นมาเห็นแล้ว นี่ แต่ คือบ่ทันเห็นตัวใหญ่ นี่ครับนี่ ไปไทยนาสิโยตำๆบนครับ
อยากอยู่ไปไหนก็อยู่อยากอยู่ไปไหนก็อยู่นี่
แต่ไปดีนะ
เฮ็ดบัวอยู่อยู่นี่
นี่สิบ้างแต่
ยกไว้เด้อบนหันเด้อ
นี่ครับนี่
ฮะ
ยกไว้ว่าบนหัน
เอา
อยู่ในไทยแฮะ เป็นปุ๋ยไทย
นั่งคิดอย่างนั้น เว้ย
บ่มีแห้งดึงหญ้าออกแล้ว โอ้ป่าครับ
มาหน่อยผู้บ่าวที่หนึ่ง
อี แต่ไทยต้องงามคือเก่าครับสำหรับหวยนี่
ไม่อยู่
ไปเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปเบิ่งด้านบนครับ ตอนนี้เอาหญ้าออกเบิดละ
จะนั่นปลาพิษบ่ครับ
เออเบิดละ เอาเด้อ
โอ้ยไม่ได้ใส่นอนบนนี้เนาะ
เอาเกี่ยวแกเกี่ยวเพื่อคือถึงเลย
ไปมาถาเบิ่งครับ โอ้
โอ้ยอะไรอยู่
นี่ ก็สั่ง ไปแล้ว
มาแล้ว
โอ
เออ้
ย นี่ครับพี่น้องครับป้าของเรานะครับเด้อ นี่ อืมนี่ครับนี่ โอเคครับ
เออสิ่งที่ตัวยังแม่นป้าเว้ย
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาแหนออกให้เบิ่ง เฮ้ย โอ้ยบ่ต้องว่าน้ำตื้นน่ะน้ำ
อ่า
น้ำตื้นๆเน่าเห็นนะ อ่ะครับพี่น้องครับนี่คือปลาทั้งเบิดนะครับเด้อ นี่ครับนี่
ตอนนี้เอาเหรอครับตอนนี้เขาตายแล้ว
อืม
ไปกระซัง
ได้ซ้ำนี่ครับ โอเคเก็บเลย
อืม แต่
เก็บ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 ออก
ปลาสดปลางามครับ
เก็บมันนี่ออกเก็บมันนี่ออกขาดออก
ปลากดตัวหนึ่ง
ขัดเอาตัวนั้นออกที่ไรนี่นี่นี่
เออม้วนอันที่เอาไปจี่จ้วดกับแกง
ให้ให้ให้ปั๊บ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 จน
มันไหนจะไปเห็ดกิน
ใส่ประจวน
นี่ได้เก็บนี่ครับ
ประจวนอยู่ใส่นี่อยู่บ่
จะสั่งกันละ
ไปไทยตัวตัวนี้หัวนี้บอบอเป็นสีทองปานใดครับ ปลาสอยนกเขา
ปล่อยปั๊บบ่าวป้าสาวบนในคูนึงไผล่ะตัวนึงเนี่ย หุ่นต้นนี้ดินแล้วดอกละมาเออปล่อยป้าบ่าวป้าสาวคูนึงเออ
อ่าปล่อย
เอาปล่อยเด้อจะอยู่สารเลยคูนึง
ปลาบูหน่อยปะจิต นี่
ปลาบูได้ไปปล่อยนี่ ปลาต้องบ่ใหญ่เนาะ นี่นี่ตัวใหญ่ตัวนี้สำนีของนี่
ต้องสับตาได้หมู่บ้านหน้าตัวนี้
เออ ต้องในหัวนี่ขึ้นหน่อย
เอาไปนอน โอ้ย ปลาบู เอาไปอย่างจ้ะ
มันบ่ได้กินพอเที่ย
เออ นี่เออป้าต้องแก้
การจีเกีย นั่นแหละท่องเที่ยว
เออตรงเที่ยวมั้ยตรงเที่ยว
อืม
หามหามมันเด้อก็สั่งหามบ่
เอาเอาแหปกบ่
นะครับปลานี่สิเอาไปกินครับ เดี๋ยวปลาให้กิน
อ๋อทำไมได้
นี่โอเคครับ
เอานี่บ่บ่ผ่านนี่เอาถิ่มมาซุ่มไว้เลย
เป็นเป็นเป็น
เดี๋ยวเพิ่นสิปั้นปลากันครับ
หลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทำราคาหาโลพันอยู่
ประมาณนั่นแหละประมาณหาโลครับถ้าเทียบดี มันหนักเด้ เออ นี่ครับ
มันไปไปจอมพ่อโตมัน ข้าแล้ว
เขาจอมกินหมด
มันปลางาม
ขัดออกมาพุ่งไปตอนนั้นด้วยตัวใหญ่เลย
ใหญ่อยู่คนละกิโลกลัวอยู่
ขัดออกมากันคนเดือนเงื่อนว่าไทยมันเกิดเงื่อนเงื่อนรอบนี้ก็เพิ่งรู้เลย
โอ้ปลาไทยตัวนี้สีแปลกโม สีเงาเลย
วานอยู่หัน
ก็แน่ๆเบิ่ง กล้องละโลละโลดีนะครับพี่น้องครับ
ลูกกลัวอยู่
อ่าดูกลัวอยู่ เพราะมันกล้องใหญ่
เดี๋ยวใส่ถุงยาง พอดีครับพี่น้อง โอ้ยป้าสลีก็มาให้เนาะ ป้าสลีแก้มาถึงมือวะเหรอ
<laughs> สดิดก็ถอด ถอดตัวเดียว
กินบ่เบิดพ่อเสีย มาเอาทำมาเอาถ้วยมา
อืม
เอาถุงใส่ข้อมูล
จับแน่ผู้ได้จับละ
มันข้าวข้าวเนี่ยเออ
ผู้สารล่างมือ
เดี๋ยวพ่อต้องใส่ก่อนด้วยจะใส่ถุงเจ้าพ่อต้องก่อน
เดี๋ยวกูเสียหัวทีละ
ใส่ถุงเจ้า
<laughs> มันไม่หยิบกล้องพี่แม่
มีแต่ปลาต้องเลยมีแต่ปลาต้องเลยได้บาทนี้
มันไม่พยาหยิบกล้องนี่นั่นอยู่ของเจ้า <laughs> มาทำอะไร
มันมันสิฟันแต่บ่ต้องให้มัน
<laughs>
อ๋อพ่อกระเทือน พ่อก่อยกับที่เอาอยู่
ต้องเอาไปลาบครับ
นี่เห็นไงสินั่ง
อืม
นี่เห็นไงสิ
ครับพี่น้องครับถึงได้ปลาหลายปลาหน่อยก็ได้เมนูกินคือเก่าครับพี่น้องครับ อืมเมนูตบปลากับเมนูป่นปลาครับ
สอนได้
อืม <laughs> มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับ
แซ่บๆเนี่ย
อืม
เมนูป้าจีจวนนี่ทุกมื้อละ
เหมือนปีศาจ
ทุกมือละ
มักแล้วนี่มักแห้ง
นี่กับดอกอันนี้ดอกอันนี้นี่
อืม
ดอกอันนี้
มันมีอยู่เมนูนึงอยู่ดอกพี่น้อง
ดอกปอด
ให้ให้มันได้อีกก่อน เมนูอัน ลวกจิ้มมันนะปลาโดน
<laughs>
อืมคุย
คำใหญ่เลยเข้มเลย
ทำใหญ่ๆ
ผมอยู่ไหนอยากคำใหญ่นะ
แม่กันมาแล้วได้ลวกจิ้มก็สิคักเนาะ เมนูหวยลวกจิ้ม
มันปลาดูดิ
ได้ปลาโดก่อน
บ่เมนูหวยยังสิได้ลวกจิ้มวะ
แซ่บเป็นแซ่บ
ดอกบัวเกิดมาคือจะไปเห็นเนาะ
อันนี้มีจนหึ
ดอก อือ
เอาแล้วกินเลย เอากินเนี่ยมันจะมันยาที่ห่อเขาก็ปนมาแม่มันประมาณป้าน ห่อเขาก็ปนป้าอย่างดีแล้ว
ไปสอนนะดี
ไปบอก
ปลากระเด้าตัวไหนน้อยเนาะ
ของพืช
บ่
บ่ขมแห้งดอก
เก็บที่บ่ได้ปะ
อืม
มีแต่ผู้เก่าๆล่ะพี่น้องมากิน <laughs> ไม่เบื่อ
คนมากินบ่
คนมากิน
มาพอได้กิน
มาบ่ได้กิน
อืม ต้มยำด้วยตัวแบบนี้
อืม
เนี่ยต้มยำนะครับเด้อทีนี้ ต้มยำปลาด้วยห่วย
เมื่อยก็เมื่อยแซ่บก็แซ่บ ไปหอมเฮือนบ่อยากเลย
แม่นอยู่เขาเรียกไปหอดบ่อยาก
พี่น้องเคยกินบ่ต้มยำปลาไทย
ยำปลาไทยแท้ๆเลย
อยู่ในห้วยสด
ไปหอมเฮือนบ่อยากจะเขาเมียตั้งให้กินบ่อยากกินเดี๋ยวเมียว่านอกใจอย่างนั้น
ๆไปกินบนไหนมา
นอกจากไหนคนอิ่มไว้แต่ห่วยบ่แห้งเนาะ
ไปกินบนไหนมาเขาว่าบ่
อืม
พวกมันนี่บ่เคยกินในใจบ่เชื่อดอก ไปกินนอกใจ มาเก็บมาเศร้าหรอหมอคือยางขาดเติบๆจ้ะ
อันเขาเอิ้นเอามากินว่าแม่เฒ่า
บ่
โอ้ยข่อยบ่อยากปานใดดอกอืมมากินมาแต่ไสเนาะว่า
เออหยาจำน้ำเจ้า กินตามมาแน่โอ้ย
นี่แกงปลากิน ตอนนี้
เกียงป่ามันมีดอกตอน
แล้วก็โตมันออกไปกินแน่หลายได้ตอนปลา
อยากอยู่ มันห้อนโพด จมมันแสบด้วย
อืมสดได้ละ
มันมันเนาะ
ยังสดได้
ปลาหุ่นมันอยู่
มากินอยู่ป่ามันก็ได้กินแกงห่อนเนาะ พี่น้อง กินอยู่บ้านกินแต่ของเย็นมันก็ <laughs> เย็นเสียซ้ำดิเอาเกลือง่วงกับคอกแล้วทั้งบ้านเฮ็ดไว้หรอกมันก็เย็น
มันข่อยเป็นเจ้าข่อยบ่กินแกงกินบ่เดียวแล้วข่อยฮ้อนๆมาจะเอางูเอาข่อยเขาเลยเสียบปลั๊กแกงปลาไทยตัวหนึ่งกินสองคาบ อืม ไปถึงป้ามี มีผู้แกล้งถามอยู่คนป่ะ เดี๋ยวไปถาเขาแกล้งถามมันเย็น เปิดเตาแก๊สขึ้นแล้ว ตั้งน้ำฮ้อนๆเอาปลาลงใส่ปรุงลงมากินปั๊บ
หลายคนซ้ำสีเอิ้นแล้วบ่สุคนบ่
เย็นคือเก่า
มันก็เย็นคือเอา ซ้ำสีมาคบกันเบิดทุกคน
อยู่ใกล้กับทีม
มันบ่ได้กินง่าย
แกงสองโต้วะ ต้น แกงสองตัวกินสามมื้อ หัวต้นมาแกม
เราเสาต้มตัวหนึ่งกับปลาเสี่ยมมึงว่างขึ้นต้มตัวหนึ่งกับปลาเสี่ยมสองตัว ไปแห้งตัวหนึ่ง ตื่นสามารถมาถอดคือเก่า
เศร้าแกงหรือปลาไทย จะได้จะได้ป่า แกงที่สนามมัน
นี่เห็นหลุดไหมเห็นปลาไทยเห็นกินแบบใหม่นี่ ต้มยำแซ่บเป็นแซ่บเลยนี่ เขาท้าเว้ย
ต้มต้นน้ำ
สดบ่ละแกงนะ สด อืม ครับสดบ่